สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยังอยู่กับผมครับมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับ คลิปนี้พามาชมครับนี่ เจ้า HITACHI ครับ HITACHI อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบครับ มาปะทะเจอกับเจ้า อ่า โกเบโก้ครับ อ่า เอส เค ศูนย์สี่ห้า ของทีมงานโทหนึ่งครับนี่ ครับด้วยอาจารย์ชูครับ อาจารย์ชูสายตรงครับพี่น้อง มาแล้วครับร็อกกี้อินดี้ครับ ร็อกกี้สายจวดครับนี่เสียอ้ำครับ เสียอ้ำนี่แต่งปั๊มมาใหม่ครับเมื่อวานนี้บอกว่าแรงจัดครับ คันเร่งนี่ เออแกบอกว่านี่ไม่ต้องเตะเลยครับนี่ <laughs> เออดีนะ คันเร่งไม่ต้องเตะเลยครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปชม ใกล้ๆนะครับวันนี้อากาศก็ร้อนครับ มาพบกันในช่วงภาคบ่ายครับหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จครับนี่ โอ้พี่อ้ำวันนี้ไม่กินข้าวเลยเว้ย น่าจะอิ่มทิพย์แล้วครับพี่อ้ำอู้ ฝั่งนู้นพายุนู่น โอ้โอ้พายุครับโอ้ หอยตะลุมแน่นอนนี่ โอ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นละเพ่ใจเย็น <laughs> โอ้โอ้
พี่พี่บอกว่าพายุแรง
พายุครับนี่ อู้ อู้
พายุแรงจัด
ลูกใหญ่แล้วครับมันขึ้นไปสูงมากเลยโอ้ ดีไม่มาฝั่งนี้นี่มาฝั่งนี้นี่
แรงจัดเลย
<laughs> จบกัน
ก็ก็ถล่มรถหมดเลย ปัญหากันมาโกมต่อไปครับ
ตอนนี้นี่ เอฟ ซี โทรหนึ่งนะครับติดตามตลอดเลยนี่โอ้ อยู่บ้านไหนกันนี่
บันกันนะ
บ้านกันนั่ง โอ้กินข้าวกินอะไรบ้างไหมยังนี่
กินแล้ว
กินแล้วบ่ เออ มาดูคันไหนนี่
อันนี้
นี่ เอ๊ะ นี่ครับ เอฟ ซี พี่อ้ำหรือเปล่านี่ <laughs> ติดตามครับยังว่าแล้วครับ วัยเด็กครับเหมือนผมแต่เด็กก็เหมือนกันครับ อย่าว่าแต่ตอนเด็กเลยทุกวันนี้ก็ยังเดินตามรถดำอยู่ครับนี่ <laughs> ใจรักครับ เห็นรถดำรถไมคโครที่ไหนไม่ได้ครับ ต้องไปอย่างเดียวครับ ได้ยินเสียงกลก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 ไม่ได้ครับ ต้องหาจนเจอครับ โอ้จัดเต็มเลยครับ โอ้ยังไม่รีดเลยเย้ ไป อู้ เต็มกล่องครับ งานเที่ยวครับนี่ โอ้ดูดินดินฝั่งนี้กับดินฝั่งโน้นครับ อ่ะ ฝั่งนั้นนี่เป็นเจ้าHITACHIครับ เจ้าHITACHI อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบครับ ฝั่งนั้นก็
แล้วก็อีกครับ
โกเบเจ้าสมพงษ์ครับ เอส เค ศูนย์สี่ห้า ของทีมงานโทหนึ่งครับนี่ ตักนี่คนละ ฝั่งครับคนละข้างคนากันเลยดิโอ้